นำทุกท่านนะครับเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ สนามยะเทียมโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับ ในเกมการแข่งขันครับ Thai Women's League 2ครับ คู่ที่24ครับ เกมเริ่มเลยครับ ฝั่งของ LSP เขลางค์ครับ วังชิ้นนะครับ โอ้ธีราหวันเปิดถึงแถว2เลยแล้วมองโอ้โห จังหวะนี้เดี๋ยวดูครับว่าเป็นใครครับ
ผู้ทำประตูให้กับสโมสร แอลพีเอส ยูไนเต็ด
เป็นหมายเลข9นะครับ
หมายเลข
หมายเลข9ครับพัชรพร
9 พัชราพรคูเชื้อ
คูเชื้อนะครับทำประตูแรกให้กับ เขลาง LPS เขลางยูไนเต็ดนะครับโอ้ยออกนำไปแล้วครับ ในนาทีที่13นะครับโอ้โห เปิดมาเนี่ยแม่นจัดเลยครับ ผู้เล่นชิมาครับผู้รักษาประตูท่านของ หลังสวนซิตี้ครับ ใช่ครับไม่มีสำรองครับวันนี้ครับหลังสวนครับ ช่วงต้นเกมช่วงครึ่งแรกนี่ก็ เอาเลยครับ ตรงนี้ไปพลาดกันเองแล้วก็โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้จังหวะไปกักครับ
ผู้ที่ทำประตูผู้ทำ สโมสร แอลพีเอส เขลางค์ยูไนเต็ด ได้แก่หมายเลข 10 ภัทรธิดาแสงแลบ
ผู้ทำประตูเนี่ย หมายเลข10ครับ ภัทรธิดาแสงแลบครับ ทำประตูที่2ให้กับเขลางยูไนเต็ดครับ วันนิกาตรงนี้ยกให้มาแล้วก็แม่นด้วยครับทางขวาเอาเลยครับพัชรพรฝ่ายนี้กับตันทีมโอ้ย เรานี้เนี่ยเป็นหมายเลข7ครับ ริญญพัฒน์มูลดงครับกัปตันทีมของทางด้าน LPS เขลางยูไนเต็ดครับกดประตูที่ 3 ครับ
ผู้ที่ทำประตูที่ 3 ให้กับสโมสร
ให้กับเขลางครับ
แอลพีเอสเขลางค์ยูไนเต็ด
หนีห่างไปอีก 1 ประตูครับแม่
ได้แก่หมายเลข 7 รินยพัฒน์มูลดง
3-0เข้าไปแล้วครับในนาทีที่36ครับ โอ้ 3-0 แล้วครับตอนนี้ครับ นี่ต้องมาวัดช่วงท้ายๆอีกนะ ช่วงที่ผู้เล่นของหลังสวนนี่ไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับ LPS เขลางครับ ปิญญพัฒน์โอ้ยแน่ ผู้รักษาประตูเนี่ยยืนเช็คแล้วครับ โอ้ มองจังหวะนี้นะเสียบเข้าก้นตะข่ายเนี่ย <laughs> สวยงามครับ สาวตัวนี้ยืนดูเลยครับชิลมากครับนะ สาวภาคยกยาวเลยครับ นี่ก็ไม่แม่นครับแต่แถว2เก็บได้ ตรงนี้จะกดด้วยซ้ายเอาแล้วครับ มาตรงนี้ครับนันนิชาเอาแล้วครับหลุดเดี่ยวไปแล้วจะยิงไหมได้จบโอ้โห ไล่หมาเลยครับ เล่นหมายเลข27ครับ นัทนิชาบัวดำครับ โอ้ไล่มาเลยครับช่วงท้ายในครึ่งเวลาแรกครับ นัทนิชาบัวดำครับ โอ้แล้วทำเกมมากัน2คนนะครับ โอ้ต้องชมครับ เอาจนได้ครับ หลังสวนซิตี้ครับตีไข่แตกได้ครับในนาทีที่43ครับ นาที44นะครับ ต่อมาเอาแล้วครับมีพื้นที่จะล็อกจะแต่งเข้าขวาริญญพัฒน์ล็อกมาทีหนึ่งมองแล้วก็โยกเข้ากลางมาเอาแล้วครับตรงนี้ได้ไหม <laughs> ภัทรธิดาครับ เปิดมาแม่นด้วยครับ จังหวะของ ริญญพัฒน์ครับ ตวัดเข้ากลางมาแล้วก็จับบอลได้ด้วยครับ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูก็เข้าถึงได้ไวครับ ด้านขวามีวิ่งทำทางมาเลยครับ ให้มาตรงนี้จิราลักษ์ครับจิราลักษ์กระชากเข้ามาแล้วก็แปะแล้วขวาโอ้โห สวยงามครับ เอาจนได้ครับโอ้โหเล่นดีมาตลอดทั้งเกมครับหมายเลข15ครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับสโมสรหมายเลข 15 จีรลักษณ์
จิราลักษ์คำตันครับ LPS เขลางครับออกนำ
คำตัน
นะครับ หลังสวนซิตี้ไป4-1ครับ โอ้ในนาทีที่60นะครับ โอจิราลักษ์คำตันครับ ในครึ่งแรกเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง playmaker ตรงกลางครับ ครึ่งหลังเนี่ยทำทางอริสาออมหลังนี่มีสาวภาครับแต่ให้ตรงนี้สิริวิภาเอาเลยครับมีพื้นที่แล้ว สามอีกทีอริสาโอ้โห จังหวะ speed ของสิริวิภานี่ก็เรียกว่า <laughs> หมดกันไปตามๆกันครับผู้เล่นของหลังสวนซิตี้ครับ ยิ่งกว่าเหนื่อยยิ่งอย่างพัชรพรคูเชื้อครับ ยิงเลยครับตรงนี้ <laughs> โอ้ยหลุด ตามขานไปไกลครับนี่ก็ยังกำลังยังดีอยู่นะครับ เลข 9อย่างพัชรพรด้วยครับ ยังจำได้ครับก็นี่ครับ ปรวีจบเกมเลยครับ ในเกมการแข่งขันไทยวูเมนลีก2ครับ จบเกมก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่าง LPS เขลางยูไนเต็ดครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
เก็บ 3แต้มครับเอาชนะ
สโมสรฟุตบอลหญิงหลังสวนซิตี้
ทางด้านของ ฟุตบอลหญิงหลังสวนซิตี้ครับ
1 และสโมสร
4-1ครับ
ฟุตบอล